โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน โรงเรียนบ้านโคกบัวค้อ และโรงเรียนบ้านหนองคูณน้ำจั้น ประจำปีงบประมาณ 2567 ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการ ดร.กสิณพจน์ พรหมดอนกลอย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกบัวค้อ มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 207 คน 1. หลักการและเหตุผล การสร้างเสริมสุขภาพในสถานศึกษา มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเด็กวัยเรียนใช้เวลาอยู่ในสถานศึกษาถึง 1 ใน 3 ของเวลาในแต่ละวัน ภาวะสุขภาพของเด็กวัยเรียนจะเป็นพื้นฐานของภาวะสุขภาพตลอดชีวิตที่มีอยู่ ทั้งยังเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สติปัญญา จิตวิญญาณ ในลักษณะเจริญเติบโตขึ้น สามารถพัฒนาตนเองให้มีความสมบูรณ์เต็มศักยภาพได้ โรงเรียนบ้านโคกบัวค้อ และโรงเรียนบ้านหนองคูณน้ำจั้น ได้เห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน จึงได้จัดทำโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน โรงเรียนบ้านโคกบัวค้อ และโรงเรียนบ้านหนองคูณน้ำจั้น ประจำปีงบประมาณ 2567 ให้กับนักเรียน ทั้งด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาด้านสุขภาพของนักเรียนให้ดียิ่งขึ้น ให้ความรู้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีความรู้ความเข้าใจในการใช้ยาและเวชภัณฑ์ที่ถูกต้องและจำเป็นในโรงเรียน รวมถึงการดูแลสุขภาพปากและฟัน และการแปรงฟันที่ถูกวิธี รวมถึงการฝึกทักษะและพฤติกรรมสุขภาวะที่เหมาะสม ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีภาวะโภชนาการที่สมส่วน ปฏิบัติตามสุขบัญญัติอย่างถูกต้อง และมีสุขภาพจิตที่ดี 2. วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกบัวค้อ และโรงเรียนบ้านหนองคูณน้ำจั้น มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีความรู้ ความเข้าใจในการดูแลรักษาสุขภาพ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ได้ใช้ห้องพยาบาลเมื่อมีการเจ็บป่วย ได้รับการรักษา และเลือกใช้ยาได้อย่างถูกต้อง เสริมสร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองนักเรียน ในการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน 3. กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกบัวค้อ จำนวน 199 คน นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองคูณน้ำจั้น จำนวน 8 คน รวมทั้งสิ้น 207 คน 4. ระยะเวลาดำเนินงานตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 5. วิธีดำเนินงาน 1. จัดทำโครงการเพื่อเสนอพิจารณาอนุมัติ และขอรับการสนับสนุนงบประมาณ 2. ประชุมชี้แจงรายละเอียดของแต่ละกิจกรรมให้ผู้เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมการและวางแผนการดำเนินงานตามโครงการ 6. สถานที่ดำเนินการ ดำเนินการที่โรงเรียนบ้านโคกบัวค้อ ตำบลบัวค้อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม 7. งบประมาณได้รับจากงบประมาณกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลบัวค้อ จำนวน 35,000 บาท 8. ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกบัวค้อและโรงเรียนบ้านหนองคูณน้ำจั้น มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง 2. นักเรียนและผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกบัวค้อและโรงเรียนบ้านหนองคูณน้ำจั้น มีความรู้ ความเข้าใจในการดูแลรักษาสุขภาพ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3. ผู้ปกครองนักเรียนให้ความร่วมมือ และมีความพอใจในการร่วมมือกันส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน โรงเรียนบ้านโคกบัวค้อและโรงเรียนบ้านหนองคูณน้ำจั้นเป็นอย่างดี การดำเนินกิจกรรม 1. กิจกรรมปฐมพยาบาลเบื้องต้น ได้เชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัวค้อ ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่ผู้ปกครองและนักเรียน 2. จัดบอร์ดนิทรรศการเรื่อง สุขภาพและอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ภายในห้องเรียนทุกห้องเรียน 2. กิจกรรมทันตสุขภาพ ได้เชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัวค้อ ให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียน เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพปากและฟัน และการแปรงฟันที่ถูกวิธีของนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนแปรงฟันในตอนกลางวัน หลังรับประทานอาหาร ตรวจฟันโดยครูประจำชั้นเป็นผู้บันทึก 3. กิจกรรมอนามัยโรงเรียน ได้จัดซื้อยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นในโรงเรียน จัดบอร์ด และให้ความรู้ในการใช้ยาและเวชภัณฑ์ที่ถูกต้องและจำเป็นในโรงเรียน 4. กิจกรรม Big Cleaning Day ได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทุกเดือน ทำความสะอาดห้องเรียน อาคาร และบริเวณโรงเรียน 5. กิจกรรมขยับกายสบายชีวี ได้เชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้แก่นักเรียนในการออกกำลังกายด้วยวิธีการเต้นแอโรบิก จัดกิจกรรมขยับกายสบายชีวี สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ทุกวันพุธ ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณ 1. นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกบัวค้อและโรงเรียนบ้านหนองคูณน้ำจั้น ร้อยละ 90 มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง 2. นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกบัวค้อและโรงเรียนบ้านหนองคูณน้ำจั้น ร้อยละ 90 มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลรักษาสุขภาพ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3. โรงเรียนกับผู้ปกครอง ร่วมมือกันส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน ร้อยละ 90 เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกบัวค้อและโรงเรียนบ้านหนองคูณน้ำจั้น มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง 2. นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกบัวค้อและโรงเรียนบ้านหนองคูณน้ำจั้น มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลรักษาสุขภาพ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3. เสริมสร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองนักเรียนในการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน โรงเรียนบ้านโคกบัวค้อและโรงเรียนบ้านหนองคูณน้ำจั้น